สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ สถานการณ์โคโรนาไวรัสในอิตาลีนะคะ โดยวันนี้นะคะจะแปลนะคะหนังสือพิมพ์นะคะที่ชื่อว่า Corriere della Sera นะคะก็คือเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงของอิตาลีนะคะว่าวันนี้นะคะประจำวันที่ สาม เมษายนนะคะ มีข่าวหน้าหนึ่งแจ้งอะไรไว้บ้างนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือประกาศออกมานะคะว่าสถานการณ์นะคะจากตอนนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อนะคะก็คือ สามถึงสี่ วันแล้วค่ะที่คงที่นะคะไม่มีจำนวนมากขึ้นหรือจำนวนน้อยลงสมมติว่าเคยติดอยู่วันละ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยค่ะก็ยังติดอยู่ หนึ่งพัน อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะมา สามถึงสี่ วันแล้ว แล้วเขาก็เลยคาดการณ์ว่าหลังจาก สามถึงสี่ วันนี้การติดเชื้อน่าจะลดลงนะคะ และกฎข้อบังคับต่างๆนะคะ ในการปิดโรงงานปิดร้านอาหาร แล้วก็ปิดทุกอย่างนะคะ ให้เปิดได้เฉพาะร้านขายยาแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านที่ขายอาหารเท่านั้นเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าให้คงอย่างนี้นะคะ ต่อไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะ ว่าจะเอายังไงต่ออาจจะมีการเริ่มที่จะเปิดบางโรงงานไหมถ้ายอดผู้ติดเชื้อนะคะ ลดลงนะคะ ส่วนตัวเลขนะคะ ผู้เสียชีวิตเฉพาะแคว้นลอมบาร์เดียนะคะ ในวันนี้วันเดียวนะคะ มีผู้เสียชีวิต สามร้อยห้าสิบเอ็ด คนค่ะ แล้วก็มีตัวเลขนะคะที่น่าสนใจก็คือผู้เสียชีวิตของทั้งหมดนะคะ ทั้งประเทศอิตาลีค่ะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนนะคะ อันนี้คือผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ และผู้ที่หายนะคะ กลับบ้านนะคะ ก็เกือบ สองหมื่น กว่าคนค่ะจะเห็นว่านะคะ ผู้ที่หายแล้วก็ได้กลับบ้านนะคะ ก็เยอะกว่าผู้เสียชีวิตนะคะ ส่วนผู้ที่ป่วยนะคะ แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่บ้านก็มีมากถึง ห้าหมื่นสองพัน กว่าคนนะคะ สองหมื่นแปดพัน กว่าคนรักษาตัวในโรงพยาบาล และในจำนวนนี้นะคะ มี สี่พัน กว่าคนที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วนี่นะคะก็คือข่าวจากหนังสือพิมพ์ชื่อดังนะคะ เป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ชื่อดังของอิตาลีนะคะ ประจำวันที่ สาม เมษายนค่ะ แล้วยังไงนะคะ พรุ่งนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์โคโรนาไวรัสในอิตาลีให้ฟังอีกค่ะ